สวัสดีผู้ชมด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick ในตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงแนะนำหนังสือ โดยหนังสือที่จะเอามาแนะนำในครั้งนี้นั่นคือเรื่องนี้นะฮะ อาสึมิจังปิ๊งรักปักใจในอาบอบนวดสำหรับเลสเบี้ยนนั่นเองนะครับผม และก็เรื่องนี้เนี่ยลิขสิทธิ์ก็อยู่กับทางตัวของเอ่อ First Page Pro นะครับผมในปัจจุบันเล่มไทยเนี่ยออกมาแล้วหนึ่งเล่มนะฮะอย่างที่เห็นเลย ส่วนของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยชัวร์แล้วว่าถึงเล่มที่เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นภาพเอาไว้แทน <laughs> นะครับผมนะอาจครั้งนี้อาจจะออกเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะผมพอดีเจ็บลิ้นนะฮะ <laughs> นะก็อาจจะมีหลายช่วงที่แบบว่าพูดเสียงแปลกๆพอตัวนะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนนะฮะอ่ะก็สำหรับเรื่องนี้นะฮะก็จะซื้อมาเป็นตัวของ Limited Edition นะครับผมมันจะมาเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีการเบลอเซ็นเซอร์ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผมนะก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะพอดีเอ่อค่อนข้างติดเรทอ่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างติดเรทนะครับผมนะเราต้องค่อนข้างที่จะ play safe หน่อยนะครับผมอ่าทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าในตัวของเซต Limited เนี่ยได้อะไรบ้างนะครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนแป๊บนึงนะผมจะข้ามซีนนะฮะอ่าก็แกะตัวของซีลออกแล้วนะผมมาทีนี้ก็จะมาดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับของนะฮะอ่าเดี๋ยวขอปิดปิดบางๆหน่อยอ่าจะได้ง่ายๆนะฮะมามันได้ไม่ไม่ลำบากตอนเซ็นเซอร์ <laughs> นะเป็นหลายคลิปแล้วอ่ะเวลาถ่ายอะไรติดเรทแล้วแบบทำมือแกว่งมากไปมาเกินไปแล้วแบบมันลำบากนะฮะ <laughs> ลำบากตอนตัดนะครับผมเรามาดูตัวของกล่องก่อนกันแล้วกันนะครับผมว่ากล่องมันเป็นยังไงเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเรามาพูดถึงกันหน่อยนึงนะอ่ะสำหรับตัวกล่องนะครับผมนะก็จะเป็นตัวของน้องอาสึมิจังนะครับผมแล้วก็คู่ที่น้องเขามาหาด้วยนะครับผมนะคือจริงๆในเรื่องเนี่ยมันจะเปลี่ยนหลากหลายคู่ไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะก็หน้าตาก็จะไม่แทบจะไม่ซ้ำกันเลย <laughs> นะครับผมนะที่น้องเขาไปพบเจอนะฮะอ่ามาเดี๋ยวขออนุญาตพลิกทางนิดนึงนะครับผมอ่าทางนี้พอ play safe นะผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นไรนะครับผมเนาะมันมาเป็นจางๆคือคือภาพเนี่ยก็จะเหมือนกับตรงปกข้างหน้าเลยนะครับผมแต่ว่าข้างหลังเนี่ยก็จะเอาแบบว่าอ่ะซูมๆเข้ามาหน่อยนึงนะผมบอกชื่อเรื่องนะครับผมบอกว่าอ่ะรุ่น Limited นะครับผมนี่นะครับผมมานี่คือแค่ตัวกล่องนะครับผมอ่ามีตรงสันนี่ตรงสันก็มีบอกชื่อเรื่องนะครับผมตามสไตล์ตามสเต็ปนะครับผมข้างล่างก็ไม่มีอะไรมากแล้วข้างล่างเนี่ย อ่ะข้างล่างเป็นชื่อเอ่อ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับผมนะไม่รู้เหมือนกันว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวลดแสงนิดนึงนี่จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับผมนะอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งบอกให้ อ่ะอีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งบอกชื่อไทยนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งบอกชื่อภาษาอังกฤษนะครับ อ่ะมาเรามาดูตัวของ โปสการ์ดกันบ้างนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับเรื่องนี้ อ่ะเดี๋ยวจะค่อยๆอันนี้นะครับผม โอ้ย โอ้มันหลายใบแล้วมันควบคุมยากเหลือเกินนะครับผมอ่ามาที่ใบแรกนะครับผมใบนี้ก็ อาจจะขออนุญาตปิดปิดไว้สักหน่อยนึงก็แล้วกันนะครับผมนะเพื่อความ play safe นะไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนอะไรเปล่านะครับผมอ่าก็จะเป็นน้อง อ่า อาสึมิจังนะครับผมนั้นกำลังโดน หญิงที่นอนด้วยลุกใส่นะครับผม <laughs> เนาะอ่าสำหรับโปสการ์ดนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมอ่ะมาไป นะครับ ชวับ อ่า นะครับผมมีอีกโปสการ์ดหนึ่งนะครับผมอันนี้อยู่ที่เอ่อ เป็นปกพิเศษ เลยนะครับผมนะอ่ะอันนี้ต้องปิดแบบจริงๆจังๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า นะมันเห็นเต็มๆเลยนะครับผมนะก็โปสการ์ดตัวนี้ก็จะเป็นรูปเดียวกันกับตรงของปกพิเศษนะครับผมนะของเล่มหนึ่งนี้ นะครับผมเนาะอ่าโอเคนะไม้เราเยยโฉมกันแล้วนะเรียบร้อยไปนะครับ <laughs> อ่ะลำบากหน่อยลำบากหน่อยอ่ะแต่อันนี้ไม่ต้องปิดนะครับผมอันนี้ชิวๆสบายๆนะครับผมเนาะอันนี้อ่าก็น้องอาสึมิจังกับรุ่นพี่ไหมอ่ากับรุ่นพี่นะครับผมที่แบบว่าให้คำปรึกษา นะครับผมนะให้น้องเนี่ยไป ไปอาบอบนวดก็เพราะคนนี้แหละ <laughs> เออน้องได้ไปเพราะคนนี้แหละฮะคนนี้แนะนำนะครับผมเนาะโอเคก็จะเป็นตัวของการ์ตูนสั้นนะครับผมนะไม่ได้ยาวเลยมากมายเนาะก็คือ อ่าเป็นฝั่งน้อง อาสึมิจังนะครับผมเหมือนว่ามาคำนวณเล่นๆนะว่าแบบเออตอนนี้ไมค์สูงเท่าไหร่แล้วตรงนี้ไมค์นี่คือคนที่น้องเขากำลังตามหาอยู่นะครับผมนี่อันนี้ฝั่งไมค์นะฮะ นะฝั่งฝั่งไมค์นี่ก็ชอบน้องนะแต่ว่าตอนนั้นยังไม่กล้าบอกเลยพวกนี้นะครับผมนะส่วนฝั่งนี้นี่คือแบบพยายามตามหาตัวอยู่นะฮะ <laughs> อ่าเป็นการ์ตูนสั้นเล็กน้อยนะครับผม อ่ะอันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะครับผมนะเป็นการ์ตูนสั้นเช่นเดียวกันนะครับผม เนาะไม่ได้มีอะไรมากแค่เป็น บทพูดคุยนะกับแบบว่าพวกสาว เขาเรียกไงสาวที่น้องเขา ไปเข้าห้องด้วย <laughs> แค่นั้นนะครับผมนะมาพร้อมกับปกสีนะครับผมนะสวยงามดูดีนะครับผม เนาะโอเคด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากซูมเข้ามาที่ตัวน้องนะเนี่ยจากน้องตัวเล็กอยู่นะให้ให้เห็นตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ อ่ะหลักๆพวกของพิเศษก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะที่ได้มาจากเรื่องนี้นะฮะอ่ะทีนี้ก็มาดูตัวของตัวเล่มกันนะฮะว่าเป็นยังไงเนาะอ่ะซึ่งตัวของปกพิเศษขออนุญาตปิดนะครับผมนะคือมันรูปเดียวกันกับโปสการ์ดที่เคยโชว์ไปก่อนหน้าอันนึงนะครับผมเป็นรูปเดียวกันเป๊ะเลยนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากมายมากกว่านั้นนะครับผมอ่าส่วนด้านหลังก็อ่าอ่ะไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับผมนะแค่แบบว่ามีชื่อเรื่องอยู่ข้างหลังนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมเนาะอ่านะเดี๋ยวเราไม่กล้าเปิดไม่กล้าเปิดกลัวฉลับออกมาโอ้มันชัด <laughs> มันมีจริงด้วยนะฮะโอเคนะครับผมนะเมื่อกี้เห็นปกพิเศษกันไปแล้วเนาะนะครับผมนะคราวนี้เรามาดูปกธรรมดาที่หากว่าคุณซื้อตามเล่มปกติทั่วไปเนี่ยก็จะได้หน้าปกนี้มานะครับผมเนาะอ่านี้ก็อาจจะเปิดๆหน่อยอ่ะนะพยายามจะไม่เซ็นและตรงนี้นะครับผมนะเพราะว่าอ่าคิดว่าน่าจะเผยแพร่ได้ตามปกตินะครับผมนะเห็นมันโพสต์ลงโซเชียล Facebook อะไรมันยังได้อะเออ YouTube ก็คงรอดละมั้งนะครับผมอ่ะตรงหน้าปกนะครับผมนะก็จะเป็นน้องอาซึมิเหมือนเดิมนะครับผมนะกำลังถูกรายล้อมด้วยสาวๆนะที่คุณน้องเข้าไปใช้บริการนะครับผมนะจนนะ <laughs> น้องนี่คือจนเลยอะ <laughs> นะเปิดมาด้วยคนแรกแล้วยาวเลยนะฮะนะมีหลากหลายคนนะฮะอ่าตรงสันก็จะมีชื่อเรื่องบอกนะครับผมนะเล่มที่หนึ่งนะตามสไตล์นะครับผมแล้วก็คนวาดนะครับผมนะอิซึกิคุโระนะครับผมอ่ะอ่ะข้างหลังนะครับผมนะข้างหลังก็จะเป็นน้องกับคู่นอนคนนึงนะครับผมที่เราจะได้อ่านในเล่มนี้นะครับผมนะฉันจำชื่อคนเธอไม่ได้แล้ว <laughs> นะอ่านะผมอ่านก็มีเรื่องย่อให้ได้อ่านกันนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าเรื่องย่อมันตัวหนังสือเล็กเนาะ <laughs> ค่อนข้างเล็กพอพอสมควรนะครับผมเนาะอ่านะมาบอกนะครับผมอ่าแนวอ่ายูริ comedy นะครับผมเหมาะสำหรับอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับผมเพราะว่าฉากติดเรทค่อนข้างเยอะพอตัวนะครับผมแต่ถามว่าพวกคุณสนไหมก็ก็ไม่อะ <laughs> อายุไม่ถึงนี่พวกคุณก็คงเหมือนเดิมอะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตค่อยๆเปิดนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับปกในนะครับผมปกในจะมีอะไรไหมเนาะใช่ไหมอ่าเดี๋ยวอ่าปลอดภัยปลอดภัยนะผมนะเป็นชุดก็ด้วยเป็นชุดสัตว์ไหมอ่ามีแมวมีกระต่ายพวกนี้เนาะอืมครับผมอ่าด้านหลังจะมีอะไรไหมอ่าด้านหลังไม่มีอะไรมากนะครับผมเป็นอ่าน้องอาซึมิกับไมค์นะครับผมนะตอนช่วงตอนช่วงที่ยังอยู่บ้านใกล้กันนะครับอ่าประมาณนี้เนาะสำหรับปกข้างในนะครับผมนะเป็นรูปให้เราได้ดูกันนะครับอ่ะมาดูข้างในสักหน่อยหนึ่งนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอ่าคิดว่าหน้าสีน่าจะโดนนะครับ เมื่อกี้แวบๆไปดูแล้วนะครับผมเนาะอ่ะมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับผมนะมาดูข้างในกันนะครับอ่า อ่าจำนวนตอนนะครับผมจำนวนตอนที่มีให้อ่านทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด ห้า ตอนนะครับผมแล้วก็มีคุยท้ายเล่มนะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาจะแทนจำนวนตอนด้วยคืนนะครับผมนะเพราะว่า เอ่อตอนหนึ่งมันก็จบคืนนึงอ่ะจบคืนนึงคนนึงอ่ามาคืนถัดไปก็เป็นอีกคนนึง <laughs> อีกคืนนึงก็เป็นอีกคนนึงอะไรพวกนี้เปลี่ยนเปลี่ยนคนไปเรื่อยนะครับผมนะหลากหลายสไตล์นะครับผมนะแต่ละคนก็จะมี character แตกต่างกันนะเนาะให้ น้อง เอ่ออาสึมิจังได้พบเจอนะผมได้เปิดโลกนะครับ <laughs> อ่ามานะครับผมเรามาค่อยๆเปิดดูกัน ว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม อ่าสำหรับตัวเรื่องนะผมนะก็จะเล่าไปที่ตัวของน้อง อาสึมิจังนะผมนะคนนี้นะครับผมนะผู้หญิงผมออกแดงๆเนี่ยนะครับผมเนาะซึ่งเมื่อในอดีตเนี่ยเธอนั้นเนี่ย เรียกได้ว่า มีความผูกพันกับพี่สาวข้างบ้านคนหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็อยากจะพบเจออีกนะผมมาพอหลังจากพี่สาวคนนี้เนี่ยเขาไปเรียนม.ปลายก็ไม่เจอกันอีกเลยนะครับผมนะพอดีเธอนั้นเนี่ยย้ายที่อยู่ไปนะครับผมนะไม่มีเอ่อไม่ได้เขาเรียกว่าไงไม่ได้ขอแบบแหล่งติดต่อเอาไว้นะครับผมเลยไม่ได้พบเจอกันอีกนะครับผม นะอยู่มาวันนึงนะครับผมนะน้องอาสึมิจังนะครับผมนะ อ่าคือไทม์ไลน์ปัจจุบันนะครับผมนะน้องอาสึมิจังเนี่ยบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับผมนะ กำลังมาเลี้ยงฉลองกับรุ่นพี่ของตัวเองเลยนะผมนะที่มหาลัยนะครับผมนะไม่ใช่ไม่ใช่ที่มหาลัยสิรุ่นพี่มหาลัยนะครับผมเนาะก็พามาเลี้ยงฉลองกันนะครับผมฉลองบรรลุนิติภาวะของน้องนะครับผม เนาะและน้องอาสึมิเนี่ยก็ได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ตัวของรุ่นพี่ตัวเองฟังนะครับผมเนาะ ซึ่งก็มีรูปด้วยนะครับผมนะก็เอารูปให้ตัวของรุ่นพี่ดูนะครับผมนะปรากฏว่ารุ่นพี่เนี่ยรู้สึกคุ้นๆหน้าขึ้นมาครับผมอ่าคุ้นๆหน้าคนที่แบบน้องอาสึมิเขาอยากไปเจอด้วยนะครับผมนะ น้องก็เลยแบบซักถามแล้วแบบเอ้ยเคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยพวกนี้นะครับผมนะซึ่งตัวของรุ่นพี่เนี่ยก็บอกนะครับผมว่าเคยเจออยู่ที่ อาบอบนวดนะครับผมนะอาบอบนวดของเลสเบี้ยนนะครับผมนะซึ่งน้องก็แบบคิดไปไกลเลยว่าแบบเอ๊ะไม่จังทำไมถึงไปอยู่ในที่แบบนั้นได้เลยพวกนั้นนะครับผมเนาะ ก็วิธีที่รุ่นพี่แนะนำเนี่ยก็คือเนี่ยลองไล่ซื้อทีละคนเลยว่าแบบคนไหนใช่นะครับผมนะพอดีในแอปเลือกคนเนี่ยเขาจะแบบปิดบังหน้าตาอะไรพวกนี้นะครับผมนะก็จะ อ่าตัวของรุ่นพี่เนี่ยก็คือแบบว่าดูตัวของสรีระก็แล้วกันว่าแบบคนไหนที่แบบว่ามีความเป็นไปได้ว่าน่าจะใช่ไหมนะครับผมเนาะอ่านี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะผมในการตามหา ไมค์นะผมนะของน้องอาสึมิจังนะผมนะที่ ตามหาผ่านการไปเอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ ไปซื้อตัวมา <laughs> มาอาบอบนวดด้วยนะครับผมเนาะอ่านี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะฮะ อ่ะก็สำหรับตัวเรื่องนะครับผมนะก็ เนื้อหาเนี่ยใช้คำว่าค่อนข้างที่จะเสพง่ายก็แล้วกันนะครับผมคือคือเรื่องนี้เนี่ยความรู้สึกฉันนะถ้าที่ฉันแบบว่าลองไปตามส่องดิบอะไรมาพวกเนี้ย รู้สึกว่าแบบ ตัวเรื่องตัวเรื่องหลักๆของน้องใช่ไหมคือน้องเนี่ยตามหาไมค์เนาะก็คือเป็นคนที่เคยเจอด้วยในอดีตนะน้องจะเจออีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่าพอมาพอเราได้อ่านไปเรื่อยอ่ะปรากฏว่าน้องน้องเหมือนออกทางอื่นอ่ะ <laughs> คือคือคือถ้าพูดแบบภาษาเกมก็คือแบบ main quest ไม่ทำไปทำ side quest นะครับ <laughs> เนาะก็คือมันเป็นอีกหนึ่งจุดขายของเรื่องนี้ก็แล้วกันนะผมนะมันจะจะอ่าจะให้น้องเนี่ยไปพบเจอกับผู้หญิงแต่ละคนนะครับผมนะซึ่งไม่เจอกับไมค์หรอกนะครับผมในช่วงเล่มแรกเนี่ยนะแต่ว่าหลังๆมาก็อาจจะ เนาะ <laughs> อ่าหลังๆมาอาจจะพอเจอบ้างนะครับผมเนาะซึ่งตัวของน้องเนี่ยก็จะได้ไปพบเจอกับผู้หญิงแต่ละคนนะผมนะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมี character ที่แตกต่างกันนะผมแล้วก็วิธีศาสตร์ในการลุก ลุกเข้าหาน้องแตกต่างกันนะผมนะก็ใช้คำว่าเป็นจุดขายของเรื่องนี้ก็แล้วกันนะผมนะขายในเรื่องของแบบยูริที่แบบว่าอ่าเป็นแนวแบบติดเรทนะผมนะลุกใส่กันนะครับผมนะซึ่งเนาะอย่างว่าลีลาแต่ละคนนี่คือไม่ธรรมดานะครับผมนะบอกเลยว่ามันมันความสนุกหลักๆของเรื่องนี้มันอยู่ตรงนี้แล้วผมนะมันได้อ่านแบบนะผู้หญิงสองคนนะ กับลีลาแตกแตกต่างกัน หลายหลายสไตล์นะพวกนี้อ่าทาง character ผู้หญิงก็อาจแตกต่างกันนะบางคนอาจจะมาทางแบบอ่าดูนุ่มฟูพวกนี้บางคนอาจจะมาทางแบบเออสาวเท่พวกนั้นนะครับผมนะก็จะมีหลากหลายสไตล์ให้น้องได้พบเจอนะครับผม <laughs> เนาะแล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะมีวิธีการลุกที่แตกต่างกันเนาะอย่างที่บอกไปนะครับผม เนาะอ่านะซึ่ง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นคืนนะครับผมนะคือตอนหนึ่งตอนหนึ่งตอนหนึ่งคนหนึ่งนะผมนะเปลี่ยนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะหลังๆมานี่โอ้โหบอกเลยว่าน้องนี่คือมหากาพย์ <laughs> เจอหลากหลายมากนะครับผมเนี่ยอ่าอันนี้คนหนึ่งอ่าอ่าอันนี้ก็เปลี่ยนไปอีกคนนึง อ่าเดี๋ยวพยายามแบบหาหาภาพไม่ติดเรทนะครับผมนี่อันนี้ก็อีกคนนึงอะไรพวกนี้นะครับผมเนาะในช่วงเล่มแรกนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าน้องยังอยู่แบบความระดับของน้องยัง beginner อยู่นะผมน้องเขายังแบบตกใจกลัว อะไรพวกนี้อยู่นะผมด้วยความที่แบบว่าเป็นช่วงแรกๆนะผมนะที่น้องได้เปิดโลกนะครับผมนะน้องก่อนหน้านี้น้องไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้เลยนะครับผมนะครั้งนี้ได้มาเปิดโลกนะผมน้องยังแบบ เนาะยังยังไม่ professional you know <laughs> นะเราก็ได้ได้เห็นว่าความน่ารักของน้องตรงนี้ด้วยแบบตรงที่ว่าความไม่โปของน้องเนี่ยน้องก็จะมีแบบว่าโมเมนต์เขินอายน่ารักน่ารักอะไรพวกนี้นะผมให้เราได้อ่านกันอยู่เรื่อยๆนะครับผม นะแต่ด้วยความน่ารักนี่แหละครับผมเลยทำให้แบบพวกตัวละครอื่นๆที่แบบว่า มานอนกับน้องด้วยอ่ะกลายว่าแบบชื่นชอบน้องตรงนี้แหละนะครับผมอยากให้น้องแบบจองตัวอีกตรงนั้น นะครับผมอ่านี่คนหนึ่งเนาะอ่าโอ้ชีชี <laughs> เมื่อกี้เปิดเปิดเยอะไปหน่อยนะครับผมนะมันจะเห็น เดี๋ยวมันจะเห็นนะครับผมนี่อ่านี่ก็มาอีกแบบสไตล์หนึ่งอีกแล้วนะครับผมนะมีหลากหลายแบบนะครับผมให้เราได้อ่านกันนะครับผม อ่ะก็สรุปนะครับผมนะใครที่อยากจะได้แนวยูริที่แบบว่าติดเรทนะครับผมแนวแบบว่าฉากอีเซ็กเยอะๆ <laughs> นะครับผมเรื่องนี้ก็น่าจะตอบโจทย์คุณนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือลายเส้นเรื่องนี้คือเขาทำออกมาได้ค่อนข้างแบบว่าดูน่ารักมากนะครับผมตัวละครหญิงทุกทุกทุกคนเลยคือดูสวยดูน่ารักอะไรกันหมด นะครับผมนะแล้วก็พวกแบบอ่าซีนอีเซ็กนี่ก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะเขาแบบว่าทำแบบว่าเร้าอารมณ์ อะไรต่างๆลีลาอะไรพวกนี้คือทำออกมาดีหมดเลยนะครับผมใครอยากได้ยูริเน้นฉากอีเซ็กเรื่องนี้แนะนำนะครับผมนะแต่ว่าเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องอาจจะไม่ค่อยดำเนินสักเท่าไหร่ <laughs> นะตอนนี้การตามหาไมค์คือแบบเรื่องรองอ่ะเรื่องหลักนี่คือน้องแวะข้างทางไปหาผู้หญิงคนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้นไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเราพูดแนะนำมาค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปครับผม มาที่มาแน่อย่าแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเย้